อัตตาคือจองไม่เอาอย่าแย่ง smoke ห้าไปนอน
เขาเตะตัวนึงดีฮัลโหล
มันมี smoke 4ตัวไหมเหรอ smoke มีครบ5
มีเจ็ดตัว
smoke มัน มีครบห้า
เอองั้นจัดเลย smoke 5ไป
ขอเออขอเตะตัวเดียว
ไม่เอา smoke 5 content
ยูสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยเรามีในคลิปของ Valorant นะผมตอนนี้ผมอยู่กับทาง TKSG นะครับผมนะทีที่ผมอยู่ด้วยดีนะครับผมนะซึ่งอันนี้เป็นการพาดทับไปนะครับผมนะเนื่องจากว่าในคลิปเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้พูดนะครับถึงแม้ผมจะตั้งเป็น Push to Talk ใน Discord ไปแล้วก็เถอะเพราะห้องมันล็อกไว้อะนะมันล็อกไว้เป็น Push to Talk ก็กดมาพูดแต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ enjoy กับคลิปนี้ได้นะผมนะก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้คลิปเหมือนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผิดธีมผิดธีม
เฮ้ย smoke เหมือนกันพี่มัน smoke เหมือนกัน
โอเคโอเคโอเคได้เหรอ
ได้อยู่
ได้
ได้อยู่ก็คือ
ได้
ใช่เหรอวะ
แต่เราไม่มีแฟนด้วยนะ
เราอยู่ใน smoke ไงเราก็ไม่โดนแฟน
เราทีม smoke ไม่ใช่เหรอจะแฟนทำที่อะไร
ฝั่งนั้นมีแค่ Jett smoke ตัวเดียว
โอ้แย่ว่ะไม่มีตังค์ซื้อมาเชล
มี
smoke ใครกันไหน smoke ใครกันไหนบ้างบอกมาก่อนเนแมนวิวปาปานี่ผมเปิดไปนี่นะ
สโมกสโมกนี้ดิ
มึงก็เป็น smoke มึงจะขอ smoke ทำไม
อันนี้ผมปรับเป็น push to talk นะฮะเนื่องจากห้องนี้มันเป็น push to talk นะทุกคนเขาอาจจะไม่ค่อยได้บางอย่างนะครับเขาจะไม่ต้องแปลกใจนะถ้า overlay ไม่ขึ้นนะ โอเคนะ
อะไรวะอะไรวะ
เข้า mid
ไม่คือ
ไม่ทำสแกนก่อนแล้ว
Blocking vision.
ออกแล้วนะ
Right there.
smoke กี่ลูกแล้วน่ะ
มันน่าจะโล
โอ้ยหัวเน้น
โลโลโล
จงหลี
Without a star. Concealment.
ปิดกลางให้
อย่าปิดอย่างนั้นเลยจริงๆอันนั้นปิด
ก็ปิดให้ไงปิดอะไรแล้ว
รอว่าเรา
Enemy spotted A.
ไปอีกแล้ว
Reloading.
เนี่ยโมกโมกโมกเอ
โมกหมดแล้วหมดแล้ว smoke หมดแล้ว smoke ก็มี3ลูก
เข้าสามแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวซ้าย
ฮะ
ซ้าย
ทำไมหูฟังผมมัน
ซื้อของ
วะ
มึงใส่กลับด้านปะเนี่ยมาซ้าย
ตาย
ทุกคนนะครับเราไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะ
ความยาวอ่อน
กูพูดอะไรตอน4 นาทีกว่าวะนะด้วยความที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะช่วงนี้
ไออิงวันนี้ยังไม่ได้รอทะเลเลยนะ
เฮ้ยมาเยอะมาเยอะเยอะมากเยอะมากไปหน่อย
ไม่โว้ย
โอ้ได้ไปหนึ่งเองอ่ะ
แล้วทำไม assist
ไม่ ได้ไปหนึ่ง
assist ทั้งทีม
assist เยอะจุดไป
ไอ้เหี้ย
assist จะ smoke ไง
ไอ้ 110 อีกแล้วไอ้เหี้ย
สวยครับใครเล่นเป็ดอีกแล้ววะ เป็นอะไรกับเป็ดวะ กูถามจริง เล่นจะใช้
เอ้ย
กล้องกล้องอ่ะกล้อง
เอ้ยมึงหยุดเล่นเป็ดเดี๋ยวนี้เลยนะ
แบงค์คือมันแพ้เพราะมึงอะเอาตรงๆปะ
หน้า เอาโอเคโอเคโอเค
ซ้ายออกไปแล้ว เฮ้ยเอาอ่ะ
แล้วคือค่าตัวหนึ่งก็คือ assist 4 คนอะนะ
assist จาก smoke ไง เล่นอัดคลิปอะไรเบสผม drop อะทุกตอนแรกผมเล่นประมาณ100 กว่า frame พอผมอัดคลิป frame เลยผมเหลือประมาณตามที่เห็นด้านขวาเลย drop มากค่อนข้าง drop เลย
ผลิต
ปานเมฆกูสวยปะ
Jett เทวายไปแล้ว
แย่
หน้า Cypher
ดูสิไล่นะ
Cypher สองตัว
เอ้ยโอ้โห
โอ้
น่าจะไม่รู้ว่าโล
โลโลโลลงท่อไปแล้ว
โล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 
เพราะว่า-13นะ
ระวังไป B นะเดี๋ยวกันดีให้ไปเลย โอ้
อุ้ย
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
อุ้ย
มีคนบอกกระสุน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ป้าก็เราเดินไปแจกกระสุนเข้าทุกรอบเหรอเข้าทุกหัวเลยสัตว์กูไม่เชื่อมันตั้งแต่ที่มึงบอกว่าโลโลโลแล้วไอ้สัตว์ อุ้ยเจ็ดแม่แฮกปะเนี่ยมันรู้ได้ไงวะตัดดิเจ็ดโคเรียกูเนี่ย
เอง ไม่ได้แล้วคราวนี้คลิกขวา
โอ้จบแล้วข้างหน้า อ้อมไปอ้อมไป
เอ้ย เอ้ย
เออเอาหน่อยเว้ยเซ็กโคเรียกู
เจ็ดเลย
ตรงนี้เออ
สวย
ไอ้ไม่แพ้กัน
เอา
เจ็ดเจ็ด
จบแล้ว
เอ้ยใหญ่
สวย
ทำศพว่ะ
ทำตก
ทำศพว่ะ
ยี่หายละ
เจ็ดแม่งออกไปคนเดียวเลยฝั่งนู้นอ่ะ
เจ็ดไม่เอาคนเดียวไม่แบ่งเพื่อนเลย
ก็ดูที่มันเก็บเอไปแล้วมันดิหัวทั้งนั้นนี่เหี้ย
อุ้ยเชี่ยที่นี่มันรู้ได้ไง
เออ
สวย
ทำอะไรอะครับน้องๆ
เกียวโลเกียวโลไม่โลนี่หว่า
โอ้จิตสติงเกอร์
โลไอ้เหี้ยเลย มึงหยุดพูดคำนี้เดี๋ยวนี้เลยมึงหยุดคำว่าโลมึงเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้ผมบอกกิโอโลเกียว
39แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ผมบอกกิโอโลเกียวโลเอ้ยไม่โลนี่หว่าผมบอก
อุ้ยเล็ดเล็ด
แบ่งครึ่งโลกนะไปละกันโลกระหว่างเราสองคน
กันโลกเราเราสองคน
ที่ไหนวะ
อยู่หลังกล้อง
ในซ้ายเหรอ
โลไม่โล
กล้องหลังกล้อง
โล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 อยู่ลบ 30
ลงมากลงมาก
เออ
สวย
ทำอะไรครับน้องๆ ขุดดินครับ
เออ
<laughs> นะ
Right there.
สมิธ
โอ้ยกดเป้าไม่โดนเดี๋ยวแล้วมันช็อตดัสใส่ตัวเอง
เอาใจว่าอะไรเพื่อน
ช็อตดัสใส่เพื่อน เดี๋ยววิ่งอย่างนี้เหรอ วิ่งเกิน
ปืนเดียวอะ
มันเฟี้ยว
อะไรกันนี่เหรอ เออขวาขวา สวย
โตหลุดรายการสองคนนั้นละ
เฮ้ยโชว์บัปเปอร์ระวังนั่นไงเตือนไม่ได้ครับ
อุ้ย105 105
สวยครับ
สวย
หลังกล้อง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มานะ
เอ้ย
สวย ใครยิงใส่หน้ากูวะตกใจหมด
ทำไมสโมกอย่าง
การแฟงนะ หัวแฟง มาละ
โอ้เย็นโอ้
โอ้ ถามจริง ให้กูรอดหน่อยก็ได้ชัวร์ไปซอยก็
โอ้โห
แอบอยู่หลังกล่องก็ไม่บอกถ้าเมื่อกี้เป็นมาเชลอะตายกันหมดแล้ว
ตั้งแต่
มาเชลอ่ะมึงยังไม่จบกับมาเชลใช่ไหมกี่รอบแล้วที่มาเชลแล้วไป
ตอนนี้ตาสุดท้ายแล้ว
กูดูดให้แล้วกัน
5คนเป็นสโมกแต่5ทีมสโมก ปั้นปั้นปั้น
มาเยอะมาเยอะ
ดูดแล้ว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  ไม่ดูสแกนวะ นั่นไง
7 -101 คิว -78
โมกโมกด่วนด่วน
โมกเลยสัตว์
โอ้ย140เลยนะ
คนหลัง
โมกช่วยมึง
เจ็ดคิวเลโล
การโลกระหว่างเราสองคน
โลหมดโลหมดยกเว้นใน ตัวว่า เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวสโมกอยู่
ไม่อันตีแล้ว ไม่อันตีเลยอยู่
อ่ะหลุดแล้วหลุดแล้ว
เจ็ด -74 เอาตาย
เอ้ยโดนเฉย
โอเค
สวยครับ
เข้ามิดเข้ามิดเข้ามิดมันไม่มีเศษเข้ามิด
ไม่ติดไม่ติด
ถามจริง
เราจะรัก
ได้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 
ฝั่งโมกไหนนะพี่
ฝากมงที่เนี่ยที่ช่องที่มันขาดอ่ะ
ไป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 
ไปไปไป
เอ้ย
โดนหัวเฉย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว มาจากไหนอะเราอะ
โอ้ยโอ้ย
สัตว์เอ้ย
โอ้ย
ตบพี่เชอรีฟนะเจ้าได้
จับเลยมาครับคุณจี
แผนแผนแผน
แล้วครับพี่เอาผมแพ้
หลังหลังเออ
โอ้ไซเฟอร์
โอ้ย
ก็มันแปลกๆแล้ว
ไม่โปรเนี่ย
มันไม่ได้โปรมันรู้อยู่แล้ว
ไม่ work แผนนี้ไม่
ปืนปัญญาอ่อน
work แผนนี้ไม่ work
มันเกือบ work นะ
ไม่ work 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 เกือบ
work เหรอ
เออ work อะ
work แต่ถ้าไม่มี KO เมื่อกี้ถ้าไอ้เหี้ย KO ไม่โผล่มา
ไอ้เหี้ย jump scare ยิ่งหมาย KO ช็อตนั้นอะ
จู่ๆมาจากไหนไม่รู้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไป
ไปเลย มา
ไปไปไป
โอ้ย
มีคนยิง
โอ้ย
เอ้ย โอ้ยรัดหลัง มาบนมี
เขามันมีเขามันมี เอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มาหมดมาหมด
ตายหมด
แต่ไม่รู้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก เดี๋ยว
สวยครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวมาตรงนี้พี่
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ไอ้ โอ้ยโอ้ย126 126ครับ
สวยเออต้องอย่างนี้สิวะ
แผนนี้มัน work
แผนนี้มัน work จริงๆ เหมือนเดิมเนาะ
ไม่ work หรอก
โอ้ว่ามันจับไตได้แน่ๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวรอบไม่รอบนี้เข้า B รอบนี้เข้า B รอบนี้เข้า B
อ๋อหรือโอ้ยได้เลยได้เลย
แล้วมันต่างจากเดิมตอนไหนวะ
อะไรนะ
เออ
นี่
เรียบร้อย
เชื่อ โดนจับไตเลย
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปิดเลยเออเดี๋ยวเออ
อะไรครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย ไม่ work แล้วพอเลิกเล่น เอ้าเท่าไหร่ตัวว่า
โอ้ย
92 92 92 92 92
เจ็บเจ็บ
ใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอาว่ะ
เออ
สวยจัด
Left.
ในทายครับในทายไปวิ่งเข้า B ไป โมเข้า B แม่งเลยละกันกูเซ็ตไปเส้นตรงให้ละพร้อม
<laughs> ครับบี ได้เลยครับพี่
แต่ถ้าโดนใบกูไม่เกี่ยวนะตายนะโดนใบอ่ะ
พร้อม <laughs> บายโอเค
อย่าให้โดนใบนะตายห่าหมดนะ
ตรงนู้นหน่อย
เออเดี๋ยวผม smoke ตรง
สโมก tower นะ
smoke ไอ้นี่หน่อย
ได้ได้ได้
smoke ปิดบอลนี่หน่อย ไปไปไป
เออเออ
สวยสวยสวย
ไป เออ
ไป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 ได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
จะตาย cover หน่อย
อุ้ยเจ็บ damage ตัว
เออ
โอ้เจ็ด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ด
ขอมีนะ
คนมีนะ สวย โอ้นายทายครับนายทาย
เฮ้ย
เดินนั่งกับตันทีมพลสั่งงานครับ
ไม่สั่งเข้าไปเถอะอย่าโผล่แพนด้าและอย่าโผล่ก็พอ
เอา แพนด้าละ หาย
อันนี้ก็เสียง
เออหัวกู
อุ้ย
เจ็ดอยู่ข้างบนอ่ะ โอ้
อุ้ยอุ้ย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วไป
ไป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 
กันโลกระหว่างเราสองคน
เอ้ยเดี๋ยวใจรุด
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
หลังสโมกนะ
ฮัลโหล โอ้ย โอ้ย
โอ้ทุกอย่างจริงๆจะตายแล้วเนี่ย
-130
สวยครับระวัง
โอ้ยเจ๊อยู่ใกล้ โอ้ย อ้าว เรียบร้อย
สวย
<laughs> ไม่ต้องโดด
<laughs> ไม่
<laughs> ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออก
ใครลงปะ
โอเคปั้น
ยิงโดนได้ไงวะ เล่นเหลือสามโอ้
ตัวมันปาระเบิดไปด้วย
การโล่ระหว่างเราสองคนนะ
ไหวแล้ว
ไป การระหว่างเราสองคนแล้วไปเลย เสร็จกูโอ้โหแม่งอยู่พาเลสต่อ
อ้าวคิดอีกแล้ว
ชิบหายละ
อุ้ย ก็ไปตาย
โอ้ ขอโทษ
แม่ อุ้ย ไม่น่าวัดเลย
โอ้ยเลส59
โอ
เดี๋ยว้
One enemy remaining.
แล้วเลือดแต่คนไม่เหลือ โอ้ย เรียบร้อย GG ครับ